ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนายบดินทร์ดวงวิไลและนายจักรพันธ์ศรีวรา เราสองคนจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Format-Factory และวิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาโหลดตรงนี้เลยครับผม ซอฟนี่นะครับ ขึ้นแล้ว นี่ครับ หน้าตาโปรแกรมที่เราจะดาวน์โหลด โอเคครับ กดดาวน์โหลดไปเลย ตรงนี้รอสักครู่นะครับ โอ้อันนี้เลือกที่จะเก็บนะครับ ผมจะเก็บไว้เดสก์ท็อปนะครับ โอเคครับ เลือกไปเลย โอเคครับ นี่ครับ หน้าตามาแล้วครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เราจะติดตั้งนะครับ ขั้นตอนนี้ กด next ไปครับ อันนี้มันจะถามว่าเราจะติดตั้งไว้ไหนนะครับ ผมเลือกไว้ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็รอสักครู่นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ อันนี้เรามา เรียนรู้การใช้งานเบื้องต้นนะครับ
การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ผมจะ แปลงไฟล์วิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คือนี่ครับเป็นไฟล์วิดีโอคลิกตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะเข้าอุปกรณ์นะครับ เครื่องมืออุปกรณ์นะครับนี่ครับ ผมจะเลือกแบบนี้ครับ คือตัวนี้คือจะเข้ากับอุปกรณ์เครื่องไหนก็ได้นะครับ ผม คลิกมาครับ แล้วก็ทำการตกลงนะครับ ผมจะเพิ่มไฟล์เข้ามานะครับ ไฟล์ที่ผมจะเพิ่มก็คือเป็นไฟล์เพลงเป็นเป็นเพลงนะครับ เป็นวิดีโอเพลงนะครับ ผมจะเลือกเป็นไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ทำการตกลงครับ แล้วก็ เริ่มการทำงานของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมจะทำการแปลงไฟล์นะครับ กดเริ่มเลยนะครับ ถ้าโปรแกรมมันทำการแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ นี่ครับคือถ้าเราหาไฟล์ไม่เจอครับ มันตรงนี้มันจะมีบอกนะครับ ที่เปิดไฟล์นะครับ ว่าไฟล์ตัวที่เราแปลงเมื่อกี้มันจะอยู่ไหนนะครับ นี่ครับไฟล์ที่ผมแปลงไปเมื่อกี้นะครับ
เพราะว่าคุณ
นี่ครับไฟล์ที่ผมแปลงไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ ผม ลองทำให้เพื่อนๆลองทำดูแล้วนะครับ โปรแกรมนี้ใช้งานได้หลายอย่างนะครับ หรือว่าเป็นไฟล์เสียงนะครับ หรือว่าเราดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube มานะครับ เราไม่อยากได้วิดีโอ เราอยากได้แค่ไฟล์เสียงนะครับ นี่ครับคือ เอ็ม พี สาม นะครับ ที่เราจะแปลงได้ครับ โทรศัพท์บางรุ่นอาจจะ อยากได้ไฟล์ที่เสียงดีอะไรเราก็เลือกเอานะครับ ไฟล์รูปก็มีนะครับ ที่เราจะแปลงเป็นไฟล์รูป ถ้าเราเอาไฟล์รูปมาแล้วเราอยากไม่ชอบไฟล์รูปตัวที่เราดาวน์โหลดมาเราก็มาแปลงตัวนี้ก็ได้นะครับ การทำงานโปรแกรมแปลงไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมนายจักรพันธ์ศิวลาและนายบดินทร์ดวงวิไลขอจบการ สอนวิธีการใช้โปรแกรมและการติดตั้งโปรแกรมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
I was just out.